สวัสดีครับ วันนี้ที่ธงชัยสวนสมรมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่แปลงเดิมนะครับ แปลงนี้เราจะปลูกไม้นะครับผมวันนี้ที่เราจะมาปลูกก็คือมีไม้มะค่านะครับมะค่าโมง กับ สักทองนะครับสดเพราะว่าตรงนี้ต้นกล้าเราได้อายุแล้วนะครับ เนี่ยครับ ต้นมะค่าโมงของเราเราจะปลูกนะครับ ซึ่งเราจะปลูกทั้งหมด 2 แถวนะครับ ที่เห็นเนี่ยครับ ตอนนี้เราเริ่มทำการปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอปลูกเสร็จเนี่ยครับ เราก็จริงๆเราจะพึ่งพาระหว่างอ้อยนะครับ อ้อยเนี่ยตอนนี้เดือนกันยายนถ้าหยดน้ำอีกสัก3 เดือน ผลพลอยได้จากการปลูกก็คือเราจะได้หยดน้ำแบบนี้ครับ อีก3 เดือนเพราะอีก3 เดือนเราจะมีการหยดแบบนี้คือสายน้ำหยดที่เราหยดเนี่ยครับสายข้อเสียนะครับของสายน้ำหยดก็คือมันจะออก1 ลิตรนะครับ3 ลิตรต่อรูนะครับ ต่อชั่วโมง เราก็เลยเดิน2เส้นคู่นะครับ ผลที่ได้ก็คือเนี่ยครับก็จะได้อยู่ประมาณ6 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็น4เส้นเดินขนานไปนะครับ ไปถึงนู่นนะครับ ที่เห็นไกลๆนะครับ ประมาณ140 เมตรนะครับ ที่เราเห็นนะครับ หยดไปถึงนู่นครับ ตรงนี้เราก็จะปลูกเป็นสักทองนะครับ แล้วก็สลับกับมะค่านะครับ มีสักทองมะค่าที่เราปลูก ซึ่งวันนี้เราปลูกไปทั้งหมด150 ต้นนะครับ ซึ่งแปลงนี้เราปลูกนะครับ เราหวังว่าจะได้ต้นไม้นะครับ แต่เราไม่คาดหวังว่าจะได้ตามที่เราคิดเอาไว้นะครับผมซึ่งเกษตรเราไม่สามารถมองไปข้างหน้า หรือว่าคิดไปข้างหน้าได้ว่าเราจะได้ผลประโยชน์จากนี้หรือเปล่า ซึ่งแปลงนี้ ที่เราทำก็คือเราจะเป็นการต่อยอดโดยใช้พื้นที่ของเรานะครับ เพราะว่าลักษณะการปลูกไม้จากเขตแดนด้านข้างนะครับ ที่อยู่กันคือของเพื่อนที่อยู่แปลงข้างๆนะครับ จะมีการคุมเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้เราตรงนี้เราปลูกอ้อยไม่ได้เลย เราก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ซะนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยได้เป็นแบบนี้ครับ ผมปลูกระยะที่เราปลูกก็คืออยู่ที่2.50 เมตรนะครับ2.50 เมตรระหว่างแถวชนกันก็2.50 เมตร นะครับ เราหวังนะครับว่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะครับ ผมเพราะอันนี้เป็นโครงการระยะยาวนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ผม ซึ่งวันนี้เราปลูกเสร็จเราก็หยดน้ำเสริมเลยนะครับ หยดน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หยดแบบ2เส้นคู่ครับ นี่ครับ เราก็จะได้น้ำ1ชั่วโมงก็จะได้น้ำแบบชุ่มเลยนะครับ ตรงนี้เลย เนี่ยครับ เนี่ย เป็นแบบหยดน้ำแบบนี้เลยครับ ก็คือ3 ลิตรต่อชั่วโมงต่อรูตอนนี้เราหยด2เส้นก็เป็น6 ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงแค่1ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คำนวณค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เกิน10 บาทนะครับ จบเลยครับผมวันนี้หวังว่าเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้คาดหวังนะครับ ดูข้างหลังนะครับ เทวดาจะรดน้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นู่นครับ ไม่ได้คาดหวังนะครับ แต่หวังว่าจะได้ เพราะยังไงเราก็ทำแผน2ไว้รอแล้วอยู่แล้วครับผม งานเย็นๆครับวันนี้ เดี๋ยว ต้องขอตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วที่กำแพงแสนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกลับถึงบ้านก็ประมาณ1 ทุ่มพอดีครับผมเพราะแปลงนี้ห่างจากบ้านเราประมาณ60 กิโลเมตรครับผม ครับผมฝากกดติดตามเพจธงชัยสวนสมรมด้วยนะครับ เกษตรสวนกระแสนะครับทำตามศาสตร์พระราชานะครับผม ครับ สวัสดีครับ